เรามาติดตามเรื่องของเจ้าหน้าที่อบต.ที่จันทบุรีเขาหายตัวไปห้าวัน
ค่ะ
พ่อเขาก็เอาลูกเขาไปโพสต์ในโซเชียลคนก็ช่วยกันแชร์แล้วก็ตามหาสุดท้ายพบแล้วครับแต่ว่ากลายเป็นศพอยู่ในรถของตนเองในป่ากระถินนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกทำให้ตายนะครับจากการหายตัวไปของนางสาวจามรินีแจ่มจ้าหรือว่าแอนอายุสามสิบหกปีนะครับเป็นเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลวังตะโนดอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับรถยนต์ซูซูกิสวิฟต์สีเขียวนะครับแล้วก็ข้างๆเขียวในหลังคาเป็นสีดำทะเบียนกไก่ททหารสี่สามหนึ่งแปดจันทบุรีตั้งแต่ช่วงเย็นของยี่สิบห้ามีนาคมซึ่งญาติเองก็ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สภ.ทุ่งเบญจาแล้วก็นำรูปของเธอเนี่ยพร้อมข้อความต่างๆไปโพสต์ในโซเชียลก็ช่วยกันแจ้งเบาะแสจนมีชาวเน็ตช่วยกันแชร์ต่อๆกันเยอะแยะมากมายทีเดียว
อ่า ค่ะ
กระทั่งวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยพนักงานสอบสวนสน.ของสภ.ท่าใหม่นะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่เข้าไปเก็บเห็ดในป่าบอกว่าเนี่ยเนี่ยมีคนไปเจอรถเก๋งคันนี้เขาเห็นในโซเชียลไง
อืมอืมอืมสีเขียวๆเนี่ย
เออ เออที่มีคนโพสต์เอาไว้เนี่ยเจอแล้วอยู่ในป่า
อ่า ค่ะ
นะยี่ห้อตรงกันเลยทะเบียนเดียวกันเลยไปจอดทิ้งอยู่ในป่ากระถินในพื้นที่หมู่สองตำบลขโมงอำเภอท่าใหม่แล้วในรถเนี่ยเขาไปส่องดูอ้าวมีผู้เสียชีวิตด้วยครับก็คือเป็นคนที่ปรากฏในภาพนั่นแหละนะครับโดยจุดที่พบรถยนต์อยู่ห่างจากถนนเข้าไปสักประมาณหนึ่งร้อยเมตรหลังจากเข้าไปตรวจสอบในรถพบว่ามีผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวจารินีแจ่มจ้าเป็นคนที่โลกออนไลน์กำลังประกาศตามหาอยู่
ค่ะ ค่ะ
จากการตรวจสอบพบว่าประตูทั้งสี่ด้านไม่ได้ล็อกด้วยและผู้ตายเนี่ยสภาพเริ่มอืดแล้วนะครับซึ่งคาดว่าเสียมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ วัน ตอนที่ไปเจอเนี่ยสวมเสื้อสีแดงกางเกงยีนขายาวนะครับมีเสื้อคลุมปิดที่ศีรษะนั่งอยู่ที่เบาะที่นั่งของคนขับแล้วก็มีตุ๊กตาหมาตัวโปรดวางอยู่ที่ตักของเธอแต่ว่าจากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายก็เลยส่งศพไปชันสูตรนะที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลระยองนะครับ
เมื่อวานนี้นะคะตำรวจสภ.ท่าใหม่เชิญนางประยูนแจ่มจ้าแม่ของผู้ตายเชิญพี่ชายของผู้ตายและนายอรรถกิจเกษราที่คุณเป็นแฟนของผู้ตายเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมแล้วก็พาไปดูภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตายด้วยนะคะ
อืม
เอามาตรวจสอบรวมกันเนี่ยจากการตรวจสอบคลิปกล้องหน้ารถพบว่ารถเนี่ยได้ขับจากบริเวณเขื่อนทุ่งเบญจามุ่งหน้าไปยังป่ากฐินนรงค์ก็คือจุดที่พบรถเนี่ยนะคะการเคลื่อนตัวเป็นไปอย่างช้าๆในคลิปเป็นแบบนี้
อืม
ขับไปช้าๆแบบนี้เลยนะคุณไม่มีเสียงสนทนาแทรกเข้ามาแต่อย่างใดขับช้าๆไปแบบนี้เลยขณะที่สภาพของรถ
ค่อยๆค่อยๆไปอืม ครับ
ตอนที่จอดอยู่แล้วนะตอนที่ไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่ตรวจสอบทุกอย่างในรถเลยน้ำมันในถังแบตเตอรี่ก็หมดทั้งสองอย่างเนี่ยหมดเลย
อืม
คาดว่าน่าจะมีการสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้จนน้ำมันหมด ขณะเดียวกันพัดลมแอร์ทำงานต่อนะคะจนกระทั่งแบตเตอรี่หมดตามไปค่ะ คนนี้เป็นแฟนของผู้เสียชีวิตนะคะชื่อนายอรรถกิจเนี่ยนะคะเปิดเผยว่าจนถึงวันนี้ยังไม่แน่ใจเลยว่าแฟนสาวเนี่ยเสียชีวิตอย่างไรไม่มีการยืนยันว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าถูกทำร้ายถามว่าแฟนเคยบ่นอะไรให้ฟังไหมเขาบอกแบบนี้บอกว่าแฟนเคยเอ่ยถึงปัญหาให้ฟัง
อืม
รวมๆแล้วมีสองเรื่อง เรื่องแรกแฟนบอกว่าปวดหัวจากโรคประจำตัว
อืม
บ่นๆให้ฟังแบบนี้ เรื่องที่สองมีปัญหาที่ที่ทำงานนะคะ
ครับ
แต่จากการที่เขาไปดูรถที่ไปเจอเนี่ยนะคะเขาก็เข้าไปดูพร้อมๆกับตำรวจเขาบอกว่ามันมีเรื่องที่ผิดสังเกตอยู่เหมือนกันเกี่ยวกับสภาพรถ เพราะปกติแฟนจะไม่เคยพับเบาะลงมาในลักษณะนั้น ก็คือเบาะ เบาะข้างคนขับ
อ่า
ไม่เคยพักมาไม่เคยพักมาแบบนั้น สงสัยเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือด้วย เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจันทบุรีใช่ไหม
ครับ
โทรศัพท์แฟนไปเจอที่ระยอง
นั่นสิ
มันไปได้ยังไง
อ่า
ไปตกอยู่ด้วยนะที่จังหวัดระยองเนี่ยนะคะ ตามสัญญาณไปเจออยู่ที่นั่นนะคะ ทรัพย์สินมีกระเป๋าเงินหนึ่งใบที่ใช้เก็บเอกสารและเงินสดในตัวก็หายไปด้วย เขาก็เลยสงสัยว่าอาจจะไม่ใช่การฆ่าตัวตายแล้วมั้งอาจจะเป็นการมีคนทำให้ตายแต่ว่าทำแบบเนียนๆอ่ะ
ใช่ครับ อืม ครับ
นี่เป็นข้อสงสัยนะคะ
อืม แล้วก็จากที่ไปพบมือถือตกอยู่ที่ร่องกลางถนนที่ระยองที่อำเภอแกลงเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็แกะรอยข้อมูลในโทรศัพท์
อืม
แล้วก็ไทม์ไลน์การติดต่อสื่อสารกันว่าผู้ตายเนี่ยติดต่อกับใครมีโพสต์เรื่องอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยได้โพสต์รูปเม็ดยาบนฝ่ามือ
ค่ะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมพร้อมข้อความเขียนว่าทนอีกนิดนะ ร่างกายรอเสร็จงานบุญบ้านก่อน จะให้พักยาวๆ เออเธอโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้า มีนาคมก่อนที่จะหายตัวไปมีการโพสต์รูปของตัวเองช่วงสักประมาณ สี่โมงเย็น เป็นรูปตัวเองใส่เสื้อตัวเดียวกันกับที่กลายเป็นศพ นั่งกอดตุ๊กตาหมาสีดำอยู่พร้อมข้อความปริศนาว่าบทสรุปคือ แค่นี้ครับ นะฮะ กระทั่งหายตัวไปและญาติก็ติดต่อไม่ได้ ตั้งแต่ หกโมงครึ่งของวันเดียวกัน ขณะที่ตำรวจตั้งปมการเสียชีวิตเอาไว้ สอง ประเด็นก็อย่างที่บอกไปคือฆ่าตัวตายหรือถูกทำให้ตายก็คือฆาตกรรม โดยยังต้องรอผลการชันสูตรจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลระยองมาประกอบสำนวนเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป ส่วนศพของผู้ตายญาติก็นำกลับไปประกอบพิธีแล้วนะครับนะที่วัดสามพรานนะฮะอยู่ที่ตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะครับ
มาดู